เห็ดถั่วจ้ะพี่น้อง เพิ่งเคยเห็นเพิ่นเนี่ยเทื่อแรกเลย มาอยู่นี่หลายปีแล้วก็เพิ่งเคยเห็น แต่ว่าเห็นเพิ่นตอนเพิ่นอาวุโสแล้วเนาะค่ะเนาะ ดำแล้ว เก็บบ่ได้แล้วจ้ะ อันนี้มันเห็ดอิหยังน้อนี่เนาะ คือดอกงามแท้ ป๊าด จ้ะพี่น้องจ้ะ เห็ดขอนสน เฮามาเห็นเพิ่นซ้าไปบ่ หรือแนวใดนี่ บานแล้ว เดี๋ยวสิเอามาให้พี่น้องเบิ่งจักหน่อย กว่าเพิ่นใหญ่ๆ จ้ะ นะ อุ๊ย คาเครือไม้ โอ้ย เครือไม้จ้ะพี่น้องจ้ะ นะ ดอกงามคักงามว่า งามคักพี่น้องเอ้ย โอ้ย โอ้ย มันคือเป็นจั่งซี้ เอ้า เดี๋ยวไปเบิ่งอันหนึ่งอีกจ้ะพี่น้อง นี่ค่ะพี่น้อง อีกอันหนึ่ง ดอกงามงาม เดี๋ยวก่อนสิเก็บเอาให้พี่น้องเบิ่งก่อนนี่ เนี่ย นี่ค่ะ นี่อีกอันหนึ่ง ดอกงามคักค่ะพี่น้องพุ้นน่ะ งามบ่ อันนี้แฮงมีแต่ดอกงามๆ คักนี่ สิพาพี่น้องเก็บเด้อค่ะ นี่อีกอันหนึ่ง นี่อีกอันหนึ่งจ้ะพี่น้อง กำลังสิขึ้น พุ้นน่ะ กอใหญ่ๆ กำลังขึ้นงามๆ เก็บกันเฮา ใส่ถุงไว้ก่อน พี่น้อง จ้า พี่น้องจ้า ป๊าดโธ่ งามแท้ เป็นว่ามันหอยมันเห็ดตัวนี้ พุ้นน่ะ ขาวจูนพูนจ้ะพี่น้อง โอ้ย งามคัก จ้ะพี่น้องเอ้ย พี่น้องจ๋า งามแท้ พุ้นน่ะ โอ้ย มางามคักแท้พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเบิ่งอันนี้อีกจ้ะ อันนี้เฮาสิเอาจั่งใดนี่ พุ้นน่ะ งามโพดเด้ ไว้ไสล่ะ ไว้นี่ งามค่ะพี่น้อง จ้ะ งามงาม งามจ้ะพี่น้องเอ้ย อ่อนซ้อน อันนี้กำลังจะขึ้น เดี๋ยวค่อยมาเก็บจ้ะพี่น้อง ให้เพิ่นใหญ่ก่อน อันนี้อีก อันนี้อีกพี่น้อง โอ้ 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 พุ้นน่ะ ดอกงามงาม นี่ ส่วน ที่นี่ก็ยังอยู่ แต่ว่าเพิ่นบ่ทันใหญ่จ้ะพี่น้อง เอาไว้ให้เพิ่นใหญ่ก่อน จั่งมาเอาใหม่ เพิ่นอีกจ้ะพี่น้อง อยู่เทิงต้นไม้เพิ่นน่ะ เพิ่นกำลังสิขึ้นหลายอยู่ เพิ่นบ่ทันใหญ่เนาะ นี่อีก เนี่ย โอ้ย สะออนซ้อนพี่น้อง มางามคักแท้ เบิ่งแหน่ ขาวจูนพูน ดอกงามๆ พอกินพอดีเลย ออนซ้อนหลายจ้ะ โอ้ย เต็มกระเป๋าเลยจ้ะพี่น้องจ้ะ เดี๋ยวค่อยตัดขาเพิ่นเนาะจ้ะเนาะ